I can't stop loving you จะหยุดฮักนี้จะใดวันที่แยกย้ายกันไปบอกว่าจะเมินสักเท่าใด I wanna see you again ให้เฮาได้ปะแหมกันก็กำลังได้หูได้รู้สึกว่าอีมันก็คือฮัก
ก็คือตอนแรกอะพวกเราอะรุ่นหนึ่งใช่ไหมมีเวลาแบบจำกัดมากหนูจำได้ตอนนั้นอะเป็นเดือนที่หนูจะต้องผ่าเข่าเป็นเดือนที่เราต้องรีบคุยกันเพื่อที่จะเคาะแล้วก็เลือกเพลง ก็คือมีเวลาน้อยมากที่จะแบบเลือกใช่ปะเราก็เลยเลือกเพลงหนึ่งไป ซึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงคิมิโดโกะนั่นเอง ก็คือเพลงที่แบบหนูชอบที่สุดในล้านโลก แล้วเสร็จปุ๊บเวลาเราเลือกไปใช่ปะเราก็คิดคอนเซปต์อะไรทุกๆอย่างแล้วก็ส่งไปเขาทั้งหมดเนอะปะเราก็เลยมีการคิดว่าโอเคเราทำคอนเซปต์เป็นแบบนั่งรถไฟนะ เพราะว่าเพลงคิมิโนโกะมันเป็นรถไฟไง เออหนูก็เลยบอกน้องว่าเอองั้นเราทำเป็นแบบ feel แบบเป็นชานชาลาอะไรอย่างงี้ไหมแล้วก็แบบทำเป็นรถไฟเออแล้วพอแบบเสนอไอเดียไปน้องๆก็ซื้อเออพอซื้อเสร็จปุ๊บก็โอเค ก็ผ่านไปจนได้คำตอบจากไขหวานมาเพราะว่าไขหวานเป็นคนแบบประสานงานเนาะว่าแบบเออไม่ใช้เพลงนั้นไม่ได้อะไรอย่างงี้ เราก็เลยแบบเอาละเครียดละถ้าใช้เพลงนั้นไม่ได้เราจะเอาเพลงอะไร เพราะว่าเราค่อนข้างแบบคิดคอนเซปต์อะไรทุกอย่างไว้แล้วเพราะว่าเวลามันน้อยเนาะมันต้องคิดว่าแบบนู่นนี่นั่นคอนเซปต์เป็นอะไรจะได้แบบมันต้องประสานไปหลายหน่วยอะเพราะว่าแบบรุ่นหนึ่งทุกคนอะชอบเพลงคิมิโนโกะมากแต่ว่าแหละด้วยหลาย ๆ ปัจจัยมันเลยทำให้แบบยังเอามาใช้ไม่ได้เออก็เลยคุยกันว่าแล้วเอาเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นแบบ blank เลยอะถ้าคือตอนนั้นอะหนูก็ศูนย์เลยอะคือหนูแบบเสียศูนย์ <laughs> ไม่ถึงกับเสียศูนย์แค่แบบคือหนูไม่นึกว่าหนูจะอยากแก๊สด้วยเพลงอะไรนอกจากเพลงนั้นแล้วอะหนูก็เลยแบบว่าเออเพื่อเลือกเลยอะไรอย่างงี้คือแบบว่าเขาเรียกไงอะคือหนูอกหักอะเออนั่นแหละหนูแบบโอ้ไม่เอาแล้วเลือกกันเลยแบบถ้าไม่ได้เพลงเนี้ยเออ นั่นแหละเพราะว่าแบบหนูชอบเพลงนี้มากอะใช่แล้วก็แบบคิดว่าแบบถ้าจบด้วยเพลงนี้มันจะแบบเหมาะสมที่สุดสำหรับหนูอะเออเพราะว่าแบบไวบ์มันได้ทุกอย่างมันได้ แต่พอไม่ได้ปุ๊บหนูจำได้ว่าพอหนูมาซ้อมเต้นอีกทีนึงเขาก็คุยกันว่าหรือเอาเพลงคาเซโวไหมหนูก็โอเคจริงๆมันมีให้โหวตให้เลือกโหวตประมาณหลายเพลงอยู่2-3เพลง ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่ามันมีเพลงอะไรบ้างนะทุกคนจะต้องเสียใจ คือตอนแรกอะมันเป็นคาเซโวกับเพลงของ STU ชุดสีม่วงๆอะหนูจำชื่อไม่ได้นั่นแหละจริงๆหนูเลือกหนูโหวตเพลงนั้นไปชุดสีม่วงๆใช่ปะแต่ว่าทุกคนเลือกคาเซโวไปแล้วทีนี้หนูก็แบบคือหนูไม่ได้ไม่ชอบคาเซโวนะแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าแบบถ้าเต้นมันแบบแอบยากนิดนึงเออหนูก็เลยแบบพยายามแบบคิดว่าเอาไงดีวะแล้วทีนี้เหมือนเบื้องบนอะเขาก็เสนอเพลง Colorcon มาตอนนั้น Colorcon เพิ่งออกแล้วหนูก็แบบ อยากได้เพลงนี้หนูอยากได้เพลงนี้มากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Colorcon เอิมไม่ใช่ Colorcon ชื่ออะไรวะเอิม เพลงเนี้ย Confession เออ ตอนแรกก็เป็นเขาเสนอ Confession มา เพราะตอนนั้น Confession เพิ่งออก แล้วหนูก็แบบทุกคนเราเอา Confession ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าคือในภาพความรู้สึกของหนูอะหนูอยากสวยอะอยากแบบ feel สวยๆแบบเต้นแบบสวยๆอะไรเงี้ย เข้าใจ feel ปะเออ แต่ว่าคือเพื่อนๆอาจจะแบบชอบแบบแนวธรรมชาติอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบโอเค คือมันต้องแบบเป็นการโหวตเนาะ มันพอมันเป็นโหวตมันก็เลยต้องแบบเออเลือกเสียงข้างมาก แต่ว่าน่ะหนูอกหัก หนูอกหักมาก หนูก็เลยแบบโอเค เงินก็ตามนั้น <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่ว่าล้วนทุกอย่างมันก็มาจากการแบบว่าพลังการโหวตของทุกคนเนาะหนูก็ไม่มีเสียงอะไรขนาดนั้น ก็โอเคตามนั้นจบไปเป็นคาเซโว แต่คือแบบทุกคนรู้ป่ะหนูเสียดายมากจริงๆคือหนูอะคือถ้าหนูได้ Confession นะหนูจะเต้น <laughs> คือไม่ว่าจะเจ็บเข่าแค่ไหนก็ตามหนูจะเต้นแต่ว่าแบบ นั่นแหละด้วยพาเข่ามาแล้วหนูก็ไม่สามารถเต้นคาเซโวได้นะคะทุกคนจบก็แต่ว่าคือสำหรับทำนองคาเซโวหนูก็ค่อนข้างชอบไง ก็โอเค happy สุดท้ายแล้วก็ออกมาสวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือชอบเพลงนั้นไงคือชอบแบบแค่ชุดก็เลิศแหละ <laughs> แต่ว่าเหมือนเพื่อนๆคุยณตอนนั้นนะเพื่อนๆบอกว่าเพลงมันดูไม่เหมาะที่จะเป็นเพลง grad อะไรอย่างงี้หนูก็แบบ ก็จริงก็จริงมันดูเป็นแบบเหมาะเป็นแบบเพลงรักๆมากกว่าเนาะมันไม่ได้แบบมันไม่ดู grad เท่าไหร่ก็เลยแบบเลือกเป็นคาเซโวซึ่งก็คงเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะก็คือคอนเสิร์ตมันก็เลยไล่มาเป็นสถานีสถานีพอคาเซโวมันเป็นแบบ feel 2565อะไรพวกเนี้ยก็เลยเอาพวกเซตพวกนี้มารวมกันนะคิดว่าใครว่าน่าจะอะไรประมาณนั้นก็เลยมันก็เลยแบ่งเป็นสถานีนั่นแหละคือตอนแรกที่เราคุยกันอะคือเราทำเป็นแบบ feel เหมือนแบบ musical แต่เหมือนแบบเวลามันน้อยมากทุกคนเหมือนตอนนั้นเรามีเวลาเตรียมตัวแค่แบบเดือนหรือ2เดือนเท่านั้นตอนแรกจะทำเป็น musical ก็คือเหมือนแบบประกาศชื่อที่แบบ audition ใช่ป่ะแล้วก็แบบเล่นละครนิดนึงแบบว่ามีคนเป็นแบบผู้บริหารที่แบบเลือกเรามีคนแบบว่าเป็น member มีคนเล่นเป็นพี่ลีนะอะไรเงี้ยจะเป็น feel แบบตลกตลกแต่สุดท้ายมันไม่ทันก็เลยเป็นแบบ feel แค่แบบประกาศแล้วก็เต้น Reborn อะไรอย่างงี้ Reborn ใช่ไหมมันเป็นเพลงแบบว่าเพลงของพี่ลีนะถูกปะแล้วก็เป็นเพลงที่เราใช้ audition แบบ audition มี2 part เนาะเป็นเต้นกับร้องเราต้อง audition 2อย่างเต้นเนี่ยคือเต้น Reborn เข้ามาส่วน audition ร้องคือร้องคิมิวะเข้ามาแล้วก็เลยเป็น2เพลงนี้ที่เราแสดง2เพลงแรกเพราะว่าเป็น2เพลงที่เราแบบออกเข้ามาแล้วก็เพลงที่3เป็นเพลง CGM เป็นเพลงที่แบบเราประกาศตน <laughs> เพลงที่เราเดบิวต์ใช่นั่นแหละก็คือเลยเป็น3เพลงนี้เป็นแบบเป็นเซตแรกแล้วก็พอมาถึงเซตที่2ใช่ปะคือจริงๆมันเป็นเซตที่เราอ่ะจะแบ่งเป็นทีมร้องทีมเต้นแล้วก็ทีมเล่นดนตรีนั่นแหละก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราอยากทำซึ่งแน่นอนอยู่แล้วหนูก็ต้องเลือกเป็นทีมร้องนะคะทุกคนเพราะหนูเต้นไม่ได้นะตอนนั้นเราพยายามเลือกเพลงที่แบบว่าให้มันแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นเพลงที่แบบไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ยเหมือนแบบก้าวข้ามจริงๆอ่ะเป็น stage ของการก้าวข้ามอะไรบางอย่างอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนหนูเคยร้องเพลงเจ็บอยู่ใน stage วันเกิดนี้นี่มั้งคือตอนแรกอ่ะมันเถียงกันเยอะมากเรื่องเพลงอ่ะแล้วหนูก็แบบเสนอเพลงนี้ไปให้น้องๆฟังว่าเอาเพลงนี้ไหมเนี่ยเคยร้อง on stage นี้เนี่ยก็แบบดีอยู่นะอะไรเงี้ยก็เลยโอเคแล้วเสร็จปุ๊บเคียร่ากับปิงก็เสนอมาว่าอยากเต้นแบบ feel แบบเต้นกับขาไม้หนูก็แบบอุ้ยดีนะอะไรเงี้ยก็เลยให้ครูลินช่วยคิดให้เรานะคะก็เลยออกมาเป็นโชว์วันนั้นก็โอเคอยู่นะหลังจากสถานีนี้แล้วก็ไปสถานีต่อไปเป็นสถานีแห่งความภาคภูมิใจหรือว่าสถานีแห่งชัยชนะของพวกเรานั่นเองซึ่งสถานีเนี้ยเป็นสถานีที่แบบเป็นไอเดียแรกเลยที่หนูเสนอเลยเพราะว่าหนูอยากเต้น Gingham Check แล้วแบบเหมยก็อยากเต้นคิโนะน้องพิมก็อยากเต้น Kiss Me อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแบบถ้างั้นเราก็มารวมเป็นแบบเพลงที่เราเคยชนะมาไหมอะไรเงี้ยแบบทั้งชนะ GE ชนะจังเก้นอะไรเงี้ยก็มารวมเป็น stage นี้ก็คือเป็น stage แบบที่แบบภาคภูมิใจประมาณนั้น ที่พวกเราแบบอยากจะแบบขอบคุณทุกคนเพราะว่า stage นี้มันเป็น stage ที่แบบทุกคนช่วยสนับสนุนน้องๆให้แบบว่าเป็น center ด้วยอะไรอย่างงี้ พอได้เต้นใช่ปะคือจริงๆอะลำโพงจะเรียงตามไทม์ไลน์ใช่ปะเป็นแบบกิงฮามคิโนะ Kiss Me แล้วก็ค่อยหน้ายักษ์ใช่ปะเพราะว่ามันเรียงเป็นแบบไทม์ไลน์เนาะแต่ว่ามันจะไม่ทันทุกคนมันก็เลยต้องเป็นหน้ายักษ์กิงฮามก่อน แล้วก็เพื่อที่จะเบรกตรงกลาง MC เพื่อให้หนูน้องพีมอะไรพวกนี้ไปเปลี่ยนเป็นชุดที่หน้าฟ้าใสไปเปลี่ยนเป็นชุดคิโนะก็คือมันก็เลยต้องเรียงเป็นประมาณนั้น พอวันจริงอ่ะหนูรู้สึกว่าคำพูดที่หนูพูดตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกจริงๆที่หนูรู้สึกว่าแบบขอบคุณทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนด้วย แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เต้นเพลงนี้เออเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆจริงๆอ่ะมันเป็นครั้งที่สองอ่ะ <laughs> มันเป็นเพลงที่แสนภูมิใจแต่ทำไมได้เพิ่งได้เต้นสองครั้งแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแบบเบะมากน้ำตาไหลคือจริงๆอยากเต้นเพลงดาเลโนด้วยนะแต่ว่า <laughs> เพื่อนๆไม่ได้เลยอะเออไม่เป็นไรแล้วก็ไปสถานีสุดท้ายเป็นสถานี Minato39 ใช่ไหมก็คือเป็นสถานีที่แบบของคาเซโวเพลงที่แบบมีความ CJ มากๆเออแล้วหนูก็เต้นได้แค่บางเพลงแล้วก็พยายามเต้น1106ให้ได้เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบเราเดมาเออใช่ตอนแรกเราจะมีเพลงบูกัวอีไนด้วย แต่ว่าเหมือนเราเพิ่งมาคิดถึงเพลงนี้ได้ตอนที่แบบคุยเสร็จไปหลายรอบแล้วไงมันเลยแบบ add ไม่ทันตอนแรกก็เพิ่งมานึกได้ว่าเออทำไมไม่เต้นเพลงนี้วะแต่เหมือนแบบว่าพอมันเป็นเพลงของญี่ปุ่นแล้วเหมือนแบบ เขาไม่เอามาใช้อะไรสักอย่างอะต้องถาม detail ไข่หวานไข่หวานอะรู้ทุกคนไปถามไข่หวานได้เพราะว่าไข่หวานเป็นคนแบบเป็นคนประสาน เพราะว่ามันแปลแล้วด้วยเนาะทำไมใช้ไม่ได้วะงงอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ฝากไปถึงคนที่มาทีหลังดินแดนนี้ชีวิตที่ต้องนอนที่นี่ นับจากวันนี้บนนั้นยังมีที่ให้ความฝันที่ว่างยังคงมีอีกมากมาย เราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงาม